สำหรับการติดตั้งถังกรองคอนโดรุ่นประหยัดนะคะ เริ่มต้นที่การใส่กระบอก UV ก่อนเลย เราต้องหันกระบอก UV ขึ้นด้านบนแล้วก็ดึงออกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวหลอด UV ใส่เข้าไปในนี้ค่ะ โดยเราจะมีฝาที่บากไว้นะคะ ฝั่งหนึ่งให้ถอดฝาออกก่อน และเอาหลอด UV เข้าไปในตัวกระบอกค่ะ สายไฟจะออกตรงรอยที่บากไว้นะคะ ปิดฝาที่เราเอาออกเมื่อกี้นี้ให้เรียบร้อย โดยกดให้แน่นนะคะ ตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกตรงรอยสายไฟค่ะ สายไฟจะออกตรงรอยบากที่เราบากที่ถังไว้ให้นะคะ แล้วก็เอาตัวกระบอก UV ใส่เข้าที่เดิม โดยหมุนกระบอก UV ให้ตัวรูน้ำเนี่ยอยู่บนแผ่นตรงๆแบบนี้เลยค่ะ ขี้ปลาจะได้กองอยู่บนแผ่นค่ะ ส่วนชั้นกลางก็ล่างสุดฟิลเตอร์เมทข้างบนเป็นใยละเอียดค่ะ ส่วนแล้วก็ชั้นล่างสุดที่มีน้ำตกจะใส่เป็นหินค่ะ หินไม่ต้องแกะถุงนะคะ ส่วนปั๊มน้ำนะคะ ให้หาอะไร บางๆอะค่ะ แกะตรงกลมๆด้านหน้าตัวปั๊ม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการต่อท่อค่ะ โดยใช้เกลียวที่เราให้ไปนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ท่อ PVC ต่อได้เลยค่ะสำหรับการต่อสะดือและ skimmer นะคะ อันนี้ไม่มีการบังคับตายตัวค่ะ เราสามารถกำหนดออกแบบได้ว่าอยากจะต่อเป็นแนวอันไหนก่อน อันไหนซ้ายขวา แต่แนะนำว่าอย่าหักงอท่อมากเกินไป เพราะว่ายิ่งการเดินทางของน้ำถ้าหากว่ามีการหักหรือว่างอท่อในการเดินทางมากเกินไปเนี่ยแรงดูดมันก็จะเบาลง เพราะว่ามันมีการ drop ของการต่อท่อที่ต้องเดินทางซิกแซกหลายขั้นตอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับ ท่อเราจะใช้ทั้งหมด 5 เส้นนะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยจะได้ไป 6 เส้น ซึ่งจะมีต่อตรงกับท่อเพิ่มไปนะอันนี้ก็คือต่อความยาวเพิ่มเอา ว่าเราอยากได้ความสูงตรงไหนหรือว่ายาวตรงไหนเพิ่มค่ะ สะดือก็จะคว่ำลงนะคะ มีทั้งหมด 2 จุด แล้วก็ skimmer จะเป็นตัวหงายขึ้นค่ะ เมื่อใส่ปั๊มเข้ามาในบ่อเนี่ยเราก็จะมาวัดว่าท่อมันสูงเกินไปไหม ถ้าสูงเกินไปก็ตัดออก ถ้าไม่พอก็ใช้ท่อที่เราแถมไปต่อเพิ่มได้ค่ะ โดยน้ำจะอยู่ที่ครึ่งซี่ของ skimmer ค่ะ เสียบเข้าไปแล้วน้ำจะได้อยู่ที่ครึ่งซี่ของ skimmer นะคะ โดยประมาณนี้ แล้วก็การต่อสายยางก็จะใช้เกลียวที่แถมมาในตัวกล่องปั๊มอะค่ะ เข้ามาใส่แค่ตัวเดียว แล้วก็เอาสายยางเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลย พร้อมกับเราจะมีเข็มขัดรัดให้ก็เข็มขัดรัดตัวนี้จะมี 2 ตัว ก็จะติดด้านบน 1 แล้วก็ที่ปั๊มน้ำ1ตัวค่ะ เอาเข็มขัดรัดเข้ามารัดเพื่อไม่ให้สายยางเนี่ยหลุดง่ายเวลาเราใช้งาน พร้อมกับใช้ไขควงแบนขันเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ยุ่งยากค่ะ เสร็จแล้วพอเราขันไขควงเรียบร้อยก็จัดตำแหน่งสายยางนะคะ ให้เรียบร้อย ถ้าหากยาวเกินไปลูกค้าก็ตัดสายยางทิ้งนะคะ แต่ถ้าสั้นเกินไปเนี่ยลูกค้าจะหาซื้อเพิ่มก็แนะนำใช้เป็นสายยาง 1 นิ้วค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของสายยางเราจะมีท่อ PVC ติดมาให้แล้วนะคะ โดยลูกค้าก็เอาฝั่งที่มีท่อ PVC เข้ามาต่อกับถังกรองด้านหลังแบบนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเป็นการใช้งานละค่ะ ก็เสียบปลั๊ก2จุดนะคะ ปั๊มและ UV อย่าลืมเปิดสวิตช์หลอดไฟ UV ด้วยนะคะสำหรับตัวท่อตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งค่ะ ให้ปิดวาล์วไว้ก่อน จะเปิดก็ต่อเมื่อล้างเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เห็นไหมคะรูปแผ่นกรองตัวนี้นะคะ เพราะว่าในการใช้งานครั้งแรกนะคะ น้ำจะไม่ค่อยทะลุลงไปด้านล่างแผ่นเท่าไหร่ แม่ค้าก็เลยต้องช่วยให้น้ำระบายได้ไวขึ้นค่ะ อันนี้ทำแค่ครั้งแรกอย่างเดียวค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงปลานะคะ